ตอนนี้งานเราแน่นขนาดไหนครับคอนเสิร์ต
จริงๆก็ค่อนข้างแน่นนะครับ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่บ้างนะครับ
12ครับผม
12 ถึง
16
16 ครับ แต่ว่า พวกเราก็เต็มที่แล้วก็พร้อมที่จะสนุกไปกับทุกๆงานนะครับ แล้วก็ วันที่ไม่ใช่วันพวกนี้ก็ว่างอยู่
อ๋อ อันนี้เป็นแผนที่อยู่ในกรุงเทพทั้งหมดเลยหรือว่ามีออกต่างจังหวัดด้วย
ช่วงนี้น่าจะ
ช่วงนี้หลักๆรู้สึกจะอยู่ในกรุงเทพซะส่วนใหญ่ครับผมจริงๆเราก็ยังรองานจากต่างจังหวัดอยู่นะครับถ้ามีก็สามารถติดต่อพวกเราได้เลยฮะ
หลายๆคนก็รอว่าซิงเกิลที่ 4ตอนนี้เมื่อไหร่
ซิงเกิลที่ 4เหรอครับ จะมีหรือเปล่าครับทางนี้ครับ
มีครับแต่ก็ต้องติดตามในอนาคตนะครับผม
เรียกว่าติดตามในอนาคตอันใกล้
ต้องรีบติดตามแล้วต้องรีบติดตาม
ไม่แต่ว่า
หรือไกล
ซิงเกิลหน้าๆและผลงานอื่นมีแน่นอนครับผมต้องรอติดตามทาง Official ได้เลยครับผมแต่ว่ามีแน่นอนมีแน่นอน
น่าจะอีกสักพักหนึ่ง
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
พักหนึ่งนี่คือแค่ไหน
น่าจะ
ภายในปีนี้ไหมภายในปีนี้ไหม
ปีนี้แน่นอนครับปีนี้แน่นอนครับ ปีนี้ต้องมีครับปีนี้ต้องมีนะครับ
เห็นแล้วสุดเพื่อนเราองลีก็ไปเล่น MV
อ๋อใช่องลีนี่ไงว่าไงบ้าง
ให้กับมิลลีโบกี้เป็นยังไงบ้างเราได้ดู MV เพื่อนเราอย่าง
ดูแล้วครับดูแล้วครับ
เพื่อนเราเล่นเป็นยังไงบ้าง
หล่อนะหล่อนะ
หล่อและร้ายหล่อและร้าย
เขาหล่อแต่เขาร้ายครับเป็นแบบว่ามาในธีมแบบค่อนข้างมีความแบบเป็น Y2K นิดนึงนะฮะแล้วก็มีความแบบเล่นกับธีมของอนิเมะด้วยผมรู้สึกว่า ชอบในคอนเซปต์ของ MV มากเลยนะครับมีความแบบน่ารักมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมองลีเขาก็เล่นเป็นแบบพระเอกหล่อๆแต่แบบว่าตามเนื้อเพลงแล้วแบบคนนิสัยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ชีวิตจริงน้องเป็นคนดีนะครับแต่อันนั้นเป็นแค่ในบทเฉยๆนะครับ
องลีพูดบ้างร่วมงานกับพี่
เป็นไงบ้าง
ร่วมงานกับพี่มิลลี่กับพี่โบกี้
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับ ศิลปินทั้งสองคนที่แบบว่าเป็นเรียกว่า เป็นแนวหน้าของประเทศไทยครับผมแล้วก็พวกเรา PROXIE ก็ admire พี่ๆทั้งสองคนอยู่แล้วแล้วยิ่งเป็นเกียรติมากที่ได้ไปเล่นให้กับพี่ๆทั้งสองคนถ้าในอนาคตมีโอกาสก็อยากจะร่วมงานกับพี่ๆทั้งสองคนอีกไม่ใช่แค่คนเดียว PROXIE ทั้ง6คนด้วยเลยครับผม
พอได้ร่วมถ่ายกับพี่สองคนเขาเป็นยังไงบ้างเพราะสองคนค่อนข้างที่แบบบางทีก็เป็นคนที่ฮาฮา ฮาไหมตัวจริงจริงๆเขาฮาไหม
ฮาครับผมก็ อย่างพี่มิลลีแล้วกันครับผมก็ไปถึงกองตั้งแต่ตอนตี 5พี่มิลลีเขาก็แบบมี energy ตั้งแต่ตอนนั้นเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าทำให้บรรยากาศของกองมันแบบครึกครื้นมากครับแบบไม่ได้ยมอะไรเงี้ยก็แบบถือว่าสุดยอดมากครับ
เราได้ดูกันแล้วก็คือผลงานชิ้นนี้ของเพื่อนเราคือถือว่าเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
ให้เท่าไหร่
อ่ะพีเตอร์เป็นไงครับ
อ่ะ
ชอบ
ให้กี่คะแนนให้กี่คะแนน
เต็ม10เต็ม10เท่าไหร่
ให้9ครับ
อีกหนึ่งคะแนนไปไหน
อีกหนึ่งคะแนนทำไมอ่ะเธอทำไม
ไม่รู้ครับ
ไม่ต้องบอกว่าขาด PROXIE อีก5คนอะไรอย่างนี้
อ๋อใช่ครับใช่ครับขาดพวกเรา จ้างได้ครับ
แต่ว่าเพลงดีมากแล้วก็ MV ดีมากครับ
ใช่
ใช่ครับ
ต้องชื่นชมทั้งตัวเพลงแล้วก็ผู้กำกับแล้วก็พี่ๆศิลปินที่แบบพวกเราชอบผลงานอยู่แล้ว
ขออนุญาตถามนิดนึงคือช่วงนี้เราก็เดินสายออกคอนเสิร์ตบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเวลาที่เราไปเจอแฟนคลับเนี่ยเราเคยเจอแฟนคลับที่แบบคุกคามหรือแปลกๆบ้างไหมเพราะช่วงนี้ศิลปินก็ค่อนข้างที่จะโดนกันเยอะโดนกันบ่อย เคยเจอเหตุการณ์อะไร
จริงๆแฟนคลับ Proxie ทุกๆคนก็รักพวกเรามากๆครับ แล้วก็พวกเราก็ได้รับถึงความรักนั้นครับ แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่เคารพกฎกติกา แล้วก็ แบบสนับสนุนพวกเราเป็นอย่างดีตลอดมาครับผม ก็ ขอให้ทุกคนช่วยกันเคารพกันและกันด้วยครับ
ก็คือแฟนคลับเราน่ารักไม่เคยเจอ
น่ารักครับทุกคนน่ารัก
ไม่ดีเลย
ใช่ใช่ครับ
แล้วจริงๆคือแบบด้วยช่วงนี้คือแบบมันก็รุนแรงมากขึ้นอะไรเงี้ยหลายๆคนเริ่มโดนเรามีวิธีจัดการป้องกันดูแลตัวเองยังไง
จริงๆก็ต้องเริ่มระวังตัวจากตัวพวกเราเองกันก่อน
ใช่ครับ
อย่างเราอยู่ในจุดที่ การกระทำมันอาจจะถูกพบเห็นได้ในหลาย ๆ คนอย่างเงี้ยเราก็ต้องแน่นอนว่าสิ่งที่เราทำมันจะต้องอยู่ในจริยธรรมอันดีงามที่สุดอะไรเงี้ยพยายามทำให้ดีที่สุดเริ่มจากตัวเราเองก่อน เพราะว่าเราก็ควบคุมทุกคนไม่ได้นะครับใช่แต่ว่าก็ ดีที่มีทุกคนสนับสนุนพวกเราครับดีกว่าไม่มีคนรักเรา
สุดท้ายครับเดี๋ยวฝากให้แฟนๆติดตามผลงาน
มาใครอยากฝากไหม
ครับผมตอนนี้นะครับก็กับซิงเกิลล่าสุดของพวกเราซิงเกิลที่ 3 ชื่อเพลงว่าที่ไม่รัก Unnoticed ครับผมก็ยังสามารถไปปั่นวิวได้ที่ YouTube Proxie แล้วก็ Streaming all platform รวมถึงผลงานอื่นๆ ที่เราเคยทำมาแต่เดบิวต์ซิงเกิลเดบิวต์รักบ้าบอซิงเกิล2คนไม่คุยซิงเกิล3ที่ไม่รักและ Special Single collab กับ4EVE
Collab collab
ว่าผมใจเปิดใจ Love Mode ครับผมก็ยังสามารถไปปั่นวิวปั่น Streaming ได้อยู่ครับผม และโซเชียลมีเดียทุกช่องทางก็ไปสามารถติดตามตารางได้เลยครับผมและงานอื่นๆรอติดตามในอนาคตอีกมากมาย
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ